ยายชาเถิดเทิงตลกดังเสียชีวิตแล้วหลังสู้โรคมะเร็งปอดมาอย่างยาวนานวงการตลกไทยนั้นสุดเศร้าครับหลังจากยายชาเถิดเทิงตลกชื่อดังครับเสียชีวิตแล้วในวันที่ 25 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาครับที่บ้านพักหลังต่อสู้กับโรคมะเร็งปอดมาอย่างยาวนานโดยโอบะเสียงเนินนั้นเปิดเผยว่าพิธีรดน้ำศพจะจัดขึ้นในวันที่ 26 มกราคมนี้ณวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมก่อนหน้านี้ยายชาเถิดเทิงนั้นเพิ่งกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านหลังจากการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยตลกดังอย่างโจอีกาน่าเพื่อนตลกนั้นก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงบ้านในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งกิฟโคคูณตลกดังอีกคนหนึ่งครับก็ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยผ่านโซเชียลมีเดียว่าดาวตลกล่วงไปอีกหนึ่งดวงขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของยายชาด้วยครับไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดไม่ต้องทรมานอีกต่อไปขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะทั้งนี้ยายชาเถิดเทิงเคยเปิดใจกับกุ้งนางภรรยาก่อนจากไปว่าใจของเรามันหลุดไปหมดแล้วเราบอกว่าแม่ถ้าพ่อเป็นอะไรอย่าปล่อยให้ถึง3วัน2วันก็เผาเลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะสูบบุหรี่ไหมก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยายชาไม่อยากจะให้คนที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันเป็นผลพวงให้กับตัวเองให้เกิดความลำบากลำบนทำให้ตัวเองเดือดร้อนยายชาขอนะอย่าทำยายชาเถิดเทิงกล่าวขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของยายชาเถิดเทิงและขอให้ดวงวิญญาณของท่านนั้นครับไปสู่สุคติ